ตุลาธนขอให้ก้าวข้าม ปัญหาหรือ สิ่งต่างๆที่เกิดเป็นอุปสรรคณปัจจุบันนะขอให้ก้าวข้ามไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ยังไงเราก็ยังอยากให้ความก้าวไกลยังเป็นก้าวไกลอยู่ เชิญครับท่านไหนอยากถ่ายรูปนะครับเรามีเวลาให้สักพักหนึ่งนะครับ
ช่วยกันทำพรรคการเมืองนั้น ให้เป็นพรรคการเมืองที่ประชาชนอยากเห็นให้ได้และเติบโตไปด้วยกันเป็นเรื่องของทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณชัยธวัช ตุลาธนอีกครั้งหนึ่งครับ เราได้รับพลังบวกกันมามากๆแล้วครับ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับว่ายุบพรรคทำยังไงยักไหลเตรียมเอกสารไปสมัครพรรคใหม่ต่อครับ ครับลำดับไปขออนุญาตเชิญสสณกรชาลีพันธ์นะครับสสพรรคก้าวไกลมุกดาหารเขตสองนะครับได้มากล่าวขอขอบคุณแล้วก็ ให้กำลังใจกับท่านหัวหน้าพรรคนะครับขอเรียนเชิญครับ